ทำไมพี่ถึงยอมให้มันด่า ทุกคนที่ผ่านมาเราพูดกับเขมรอธิบายมันมันก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมันมันฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างบางทีมันรู้เรื่องแต่มันมึนมันตีมึนนะทุกคนแต่วันนี้นะขออนุญาตมาพูดคนไทยทั้งๆในขณะที่คนไทยรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจนะคะ จะมาบอกว่าวิธีการเอาชนะคนที่บูลลี่เรานะคะ สิ่งเดียวสิ่งแรกที่ทำก็คือยอมรับ แล้วถ้าคุณไม่ยอมรับนะคะ แล้วคุณจะปล่อยให้มันบูลลี่แล้วคุณจะเถียงมันนะนั่นคือความสำเร็จของการบูลลี่ของมัน คือ ถ้าใครมาบูลลี่คุณ ให้คุณยอมรับซะมันด่ามึงดำเออกูดำแล้วไง แล้วมันจะเอาอะไรมาบูลลี่เรา ในเมื่อเรายอมรับไปแล้ว นี่คือความลับของการถูกบูลลี่ค่ะ แล้วเมื่อคุณยอมรับการบูลลี่ที่มันบูลลี่เราแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปถึงตาเราที่เราตีกลับมันบ้างละมึงบูลลี่กูเหรอกูยอมรับแล้วไงอะกูดำก็ดำกูดำกูอ้วนแล้วไงอะกูอ้วนแล้วไงอะกูอ้วนแล้วไงมึงอ้วนแล้วสวยให้ได้เท่ากูก่อน แล้วมึงมาว่ากูอ้วนกูอ้วนแล้วไงอ้วนแล้วหนักหัวพ่อของแม่มึงเหรอแล้วไงอะทุกคนบูลลี่ก็บูลลี่สิคะแม้เราจะอ้วนหรือไม่ได้อ้วนมึงรับให้หมด มันไม่มีที่อะไรมาบูลลี่เราละทีนี้มันถึงตาเราละบูลลี่มันกลับ ถ้ามันรับไม่ได้ เราชนะทุกคน